สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดตุกุทุกคนเด้อสุหมองสุบอนนางเอกนางเอก
แล้ว สบายดี
แกล้งนางเอกพี่น้อง แกล้งนางเอกกำลังอัน
เอกลากถั่วลากบัว แกงนางเอกอนามัยค่ะ
พี่น้องกินแล้วก็ยังมาจบจ้า ยังได้มาล้างถ้วยอยู่จ้า
ได้ล่างสวยอยู่
นางเอกเฮา
นางเอกก็ได้ล่างถ้วย
นางเอกบ่เป็นหยังดอกจ้า
อ้าวนางเอกนางเอกนางเอกมือสอง <laughs> ว้าวเสียพี่น้องพี่น้อง
มากระซ้ำกระซ้
ว่ามือสองเอามือหนึ่งมือหนึ่งก็ได้
เอามือสองบ่หายเพราะว่า
อืมมือสองปัญหา
พอให้ก็ให้นะจ้าบ่ไล่ใครกบเขาบ่อัดนี่
<laughs> ใส่
ใครกบเขาบ่อัดอ่ะใครจะบ่ไป
ำเอามากระซ้ำมาลูก
ว้าข่อยอัดอยู่เด้อเด้อ
อืมขอยใครขอยเบิ่งวังหนึ่งนี่
เอากระซ้ำมาใส่
บ่
ขอยอัดวังหนึ่ง
โต๊ะล่างเลย
โอ้คันเห็นมันลายก็เลยอยากปล่อยไปนะ
เอาเอา สงสารเขาบ่ไปจับเนี่ยเด้อ
บ่เป็นหยัง
เห็นเคยบรรณวาไปจับได้เป็นของเป็นอะไรก็เอ้ยปล่อยไปน้ำวะ
แม่นบ้านเฮาบ่ได้เป็นของบ้านนั้นเนาะ
เคยบรรณวะบ่
เออเคยโอ้ย ว่าพีชเคยบรรณบ่
บ้านบ่
อุ้ย
ไทยบ้านนวะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเขาว่าพีชว่าเคยบรรณวาเพิ่นบ่เพิ่นว่าอะไร
เออเพิ่นถามคืนอีก
ได้
อืมเพิ่นถามคืนอีกได้
ตามขึ้นแล้วเอ้ย
เพิ่นว่ามันบ่ใช่ว่าซั่น
ป้าเคยเห็นกี่สวยๆงามๆเลย
เพิ่นว่ามันบ่ใช่อันเคยบ้านนวะนั่นว่าซั่น
มันบ่ใช่มันบ่ใช่ อะไรนะ
ไทยบ้านนวะมันจังใช่
อ๋อเดี๋ยวมาด้วย
งามงามงาม
นะ เอาอยู่ผู้เดียวนี่เพิ่นเด้ เด้เด้
แน่ไม่แน่ไม่เลยได้ปะ
เออ
เอาแน่ไม่แน่ไม่จ้ะเอามาประจอน่ะก็ได้ อ้าวนางเอกลบไป
นะระวังอีกแล้ว
อู้งามอีหลี งามเบอร์สาม
หน่อยงามกว่า
ไปเลยนะขอไข่ก่อน
เออเฮานี่ขอไข่
แม่น้ององุ่นก็บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง
เฮาขอไข่ป้าบ่แม่นเฮาขอไข่เฮา
ความงามมันเจียวโบ้ยซ้ำนางเอกเบอร์หนึ่งบ่ได้พี่น้องเอ้ย
สามนักเอกมือแสดงว่าเท่าเทียบเท่าได้
เออ
ยังยังอีกนิดหนึ่งวะ
เว้ย ยังอีกนิดหนึ่ง
พยายามพยายามให้มันซ้ำเบอร์หนึ่งเด้อ
อยู่ใส่เบอร์หนึ่งนะ
นางออนนะพี่น้อง
ที่สองลองเบอร์หนึ่งเนาะ
มึงเนี่ยโตสามกันเลยนางเอกเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
ปะเบอร์
เสียเด้อบัดนี้ความขาวเด้อบัดนี้เด้อ
เบอร์หนึ่ง
โอ้ยสามกันนะ
เบอร์หนึ่งนี่
ว่านัวหัวม่วนพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่กว่าเบอร์สองเลยเด้อ
เพิ่นยังอยากเป็นเบอร์หนึ่งเด้อฮะ
บ่บ่อ่ะเบอร์หนึ่งก็ได้เบอร์หนึ่งก็ได้
โอ้
บ่
โตนี่
โตนี่
โต
โต
โตเสือเพิ่นไว้โตเสือ
เออตัวเสือสีขาว
เออบ่ เพิ่นว่าบ่จบเพิ่นว่า
โมเมนต์โตคนนะโตโซคน
ว่าบ่จบ
กำลังสิจบ
อืม กำลังสิจบ กินแล้วเฮาก็ต้องรู้จักความ เฮาต้องอนามัยล้างว่าซั่นนางเอกเพิ่นบ่ยอมได้เด้อ
นะ
เพิ่นไปในไสเพิ่นต้องล้างในหันเพิ่นว่า เพราะว่าเขาอันเป็นคนอันล้างถ้วยหั้นนะ
ทำไมอันนี้เป็นคนล้างด้วย
แล้วแต่งแผนกล่างถวาย
สาวแผนกล้างถ้วย
นางเอกแผนกล่างสวย
นางเอกแผนกล้างถ้วย
มีการมีงานอยู่ไสบอกเด้อสิไปล้างไหน บ่ให้กินก็ได้ดอกไปล้าง ติดต่อมาเลยนางเอกเบอร์หนึ่งเด้อ
อืมเลือกเลยพี่น้องเอาเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองวะ เบอร์สองมาได้เดี๋ยวพอเงินที่ให้
ล้างถ้วยล้างถ้วยบ่เป็นหยัง
เบอร์หนึ่งนี่สดๆเลยพี่น้องเบอร์หนึ่งนี่
มีงานที่ใช้เอิญโลด
แมน
เบอร์สองก็ได้ล้างถ้วยบ่แม่นหยังดอก
งานแต่งงาน งานบวชงานยังได้รับเบิดได้ทุกอย่าง
ล้างได้
ล้างได้
งานแต่ง
ล้าง
แต่ว่าเอายาดมให้นางในเด้อยันนางเป็นลม
งานแต่งหรือบ่อยากปานใด
ล้างยังไงก็มีหลายล้างเลย
งานแต่งนี่ใครอันมันแบบมันแพงใจขนาดว่าซั่น เพิ่นเลยบ่ปานใดเพิ่นว่า
มีเบี้ยบ่บอกว่าได้นะ ดักขายนะเพิ่นล่างนะแบบนั้นก็ได้
มีเบี้ยอยู่ใช้ไปหันเนอะ อันนี้หลังเลยเจ๊
ลองเลย
โอ้มาคอย
เรื่องล่างนี่
ต้องให้มันสะอาดสะอาด
ต้องสะอาดสะอาด
ตื่นผ้า
น้ำ หาปลามาตื่นป้าป่ะนี่ หาปลามาตื่นคนใครจะบอก
ยังอีกผ้าหนึ่ง
บ่
ให้ไพ่เด้อป่ะนี่ให้ไพ่บนน้ำหวานเด้อ
ไปบรรณวะบ่
เอ้ย น้ำกัน
ทันเด้
น้ำกัน ไปอ่ะไป ไปวันนว่าบ่มีการถามอีกได้
ลืมเลยว่าตัวเอง
น้ำกัน
ลืมเลยตัวเองเป็นไผ่บรรณวะได้นี่
ฮันเด้ฮันเด้ฮันเด้ลืม
ตื่นโต
แล้วฮันแล้วฮันแล้ว ฮะ
ตื่นโต
ไปมาบัด
เนี่ยมีนักกินเรืออยู่บ่
ยังอยู่ยังอยู่น้ำกินนะยังอยู่
ยังอยู่บ่ ยังอยู่ ยังอยู่ได้ยังอยู่
ยังบ่ได้เบิดเนี่ย
ยังไม่ได้เบิด
กินเงินใส่กินเงิน ต้นนั้นน่ะบ่ได้ไปกินเงินได้ ย่านมันโต
โห ทางนี้เป็นอะไร
ยังยังคือเก่า
ยังคือเก่าบ่
คือเก่าสารวนสารวน
สละวน
นางเอกกำลังล่างถ้วย
นางเอกกำลังล้างถ้วยพี่น้องเอ้ย
ยังบ่แล้วยังบ่แล้ว
อืมยังบ่แล้วจักเทื่ออยู่ น้ำตอนนี้หยวกใส่ได้เลย
เขาเป็นยังบ่ได้ยินมันเสียงดัง
อืม
อันนี้เราไว้ล้างเด้อ มาล้างถ้วยเด้อพี่น้องม้วนม้วน
อืม ตอนนี้กำลังล่างพี่น้องเอ้ย โอ้ ล่างอีกบ่ลอย
ละ เอาแบ่งสองถ้วยลูก
ล่าง
ได้ไม่ได้เอาเลย ไม่ได้นะแม่
เอ้า
เดี๋ยวขึ้นมาตัวละใบเอาใส่ไว้ซะ
ใส่ขวด อ่าจะย่างจนเฮือนสะเนือนเลยนางเอกเขานี่ <laughs> สะเนือนบึนบึน
คือจะต้นน้อยๆ
เนาะ
ตัวน้อย
คือว่าต้นน้อยๆหนึ่ง
แต่ว่าหากอยู่ได้คือ
ชานน่ะมันจะมันเป็นยังมันคง
เนาะสะเนือนหนึ่งหนึ่ง
ชื่อชื่อชื่อทดลองชานว่าซั่น
นั่นนั่นนั่น
เอว เอวดีขนาดเอวลัดปัดลำปัด
โอ้
สั่นซานเด้
ลำปัดแบบว่า โอ้เพลงมันเด้
คือที่แรกแล้วเนาะบัด
งานสุดท้ายได้บัดนี้ได้
งานสุดท้ายพี่น้อง
เอาไม่ใช่ลูก
ไม่ใช่
ตัวนั้นเลย
ตัวนี้ใส่เลยค่ะนะ
ตัวนี้สนอยไม่เป็นไรค่ะ กำลังใจของชีวิตค่ะ
หานอูหานตาบ่
ได้บวงไอ้ร้อยได้เลย
บ่วงเนาะ อะไรห้าห้าเนี่ยแม่ผูกแขนมัน จะพอดีเลยดีแล้วอะไรมันไม่ผูกแขนเออ
ไผเนี่ย ละตกกันหัก
อีวิไอ้ร้อย
เท่านั้นแล้ว
บอกเจอไอ้โต
สี่หาคน
แล้วแต่ว่า
อืม
อืม
เอาไว้ เรียบร้อยพี่น้องเสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อย
อืม
แม่เวียกแล้วงานก็ลงให้ลงหน้าได้บาทนี่นะได้
โอ้ย เดี๋ยวนี้นะกะ กะแม่องุ่นนะโฮมเดี๋ยวนี้นะ
กะ กะโฮมไปเอาอันโคตรไม้อัน
สงสัยสิ สิได้ไป สดผลใหม่ไปแก่
แก ว่าสัน
อืม ก็สิได้ผลใหม่ไปแก่ได้พี่น้อง โอ้ เขาว่าตกผลกระตกอยู่ผู้เดียว สิว่าได้ได้สันนะ
เฮ้ย
ยันยันบ่ได้กะเพิ่นว่ายันฝนบ่ตกมาให้
ยัน บ่ได้กะเอาสั้นยันงอกมันอัน ตกเนา
อืม
อบหลายก็ได้ ยันมันอยู่ บัดไปตกแล้วเพราะว่าน้ำอาเนี่ยล้นไหล้นคันมาคืนเนี่ย
ตัดไป อืม
ตก
มื้อนี้ก็สิตกอีกเนี่ยมันเอานี่
อะอยู่มันนี่นะเนาะ
น้ำลดหายคันเอาไว้นี่นะ
ฮะ
ไว้นี่แหละ
มันนี่บ่ ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ไม่ได้ยังอีก
สบาย
สบายว่าจ้ะ
ชิว
สบายชิวๆ ตอนนี้เพิ่นกำลังขัวอัน ขัวอันไข่ปลาพี่น้องเอ้ย
ตั้งไข่ปลาไข่ไก่
ไข่ปลาอ้าวบ่
ไข่ไก่หน่วยหนึ่ง
อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแรงมาทุกคนทุกคนสบายดี